สำหรับภาพยนตร์ที่จะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า The Art of Racing in the Rain อุ่นไอหัวใจตูบ แต่ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวที่เล่าเรื่องผ่านมุมมองของสมาชิกคนสำคัญอย่างเจ้าหมาพันธุ์โกลเด้นที่เล่าถึงเรื่องราวครอบครัวคนที่เขารัก นั่นก็คือเดนนี่ที่เป็นนักแข่งรถฟอร์มูล่าและมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักแข่งระดับโลก วันหนึ่งค่ะในขณะที่เดนนี่กลับมาจากการแข่งขัน เขาก็ได้ขับรถผ่านฟาร์มสุนัขแห่งหนึ่ง แล้วเกิดมีอะไรบางอย่างดลใจให้เขาเข้าไปในฟาร์มสุนัขแห่งนั้น ก่อนที่จะได้พบกับลูกสุนัขพันธุ์โกลเด้นเพียงแวบแรกนะคะเดนนี่ก็รู้สึกถูกชะตากับเจ้าโกลเด้นน้อยตัวหนึ่ง และตั้งชื่อให้มันว่าเอนโซ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาค่ะ เอนโซก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของแดนนี่ เขาใช้ชีวิตด้วยกันกับเอนโซเหมือนกับว่าเอนโซเป็นเพื่อนสนิทคนสำคัญของเขา เดนนี่นะคะพาเอนโซไปสนามแข่งรถด้วยทุกครั้งที่เขามีแข่ง ซึ่งเอนโซเนี่ยก็นั่งให้กำลังใจเขาอยู่ข้างสนามเป็นประจำ จนเอนโซรู้สึกว่าการแข่งรถคือชีวิตของมัน เหมือนกับการแข่งรถคือชีวิตของเดนนี่เลยล่ะค่ะเอนโซชอบดูรายการแข่งรถในทีวีพร้อมกับแดนนี่ มันมีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูรายการแข่งรถ รวมถึงการแข่งขันจริงของแดนนี่ด้วย มันมีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของแดนนี่ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะเดนนี่ได้บังเอิญเจอกับอีฟ สาวที่เพียบพร้อมทั้งหน้าตาและฐานะ เธอมีอาชีพเป็นครูสอนภาษา และได้บังเอิญเจอกับเดนนี่ในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ทั้งคู่พูดคุยกันอยู่เล็กน้อยทว่าเอนโซกลับแสดงปฏิกิริยาที่บ่งบอกว่ามันไม่ค่อยชอบอีฟสักเท่าไหร่ เนื่องจากมันห่วงเจ้านายของมันแต่เดนนี่ก็ดูจะสนใจอีฟจริงๆนะคะ เลยเอ่ยปากชวนอีฟมางานปาร์ตี้ซ้อมดนตรีที่บ้านของเขาในเย็นวันนั้น ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้บอกกับเพื่อนของแดนนี่ก่อนที่แดนนี่จะเข้ามาว่า เธอชื่นชอบการเล่นดนตรีของแดนนี่มาก เพื่อนๆก็เลยอวยให้แดนนี่คบกับเธอ แถมพวกเขายังพูดต่ออีกนะคะว่า ถ้าอีฟได้เห็นลีลาการขับรถของแดนนี่ เธอคงจะถอนตัวไม่ขึ้นอย่างแน่นอนเช้าวันถัดมาเดนนี่เลยชวนอีฟไปที่สนามแข่งที่เขามีรายการแข่งขันอยู่ พอเธอได้เห็นลีลาการขับรถของเดนนี่ เธอก็ตกหลุมรักเดนนี่อย่างถอนตัวไม่ขึ้นจริงๆค่ะ อย่าว่าแต่เธอเลยนะคะ เพราะเดนนี่เองก็หลงรักเธอตั้งแต่แรกพบเช่นกัน ทั้งคู่เนี่ยเลยตกลงคบหากันในที่สุดค่ะ ในระหว่างนั้นนะคะเดนนี่ก็ทำให้เอนโซเนี่ยรักอีฟเหมือนกับที่มันรักเขาส่วนอีฟก็รักและเอ็นดูเอนโซอย่างดีไม่ต่างจากเดนนี่ค่ะ พวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน และทุกครั้งที่เดนนี่มีรายการแข่งขันก็จะพาทั้งอีฟและเอนโซไปด้วยเสมอ จนอยู่มาวันหนึ่งนะคะ ก็ถึงเวลาที่เดนนี่กับอีฟตกลงที่จะแต่งงานกัน พวกเขาจัดงานแต่งขึ้นณคฤหาสน์ริมทะเลแห่งหนึ่ง ซึ่งก็คือบ้านคุณพ่อคุณแม่ของอีฟนั่นเองค่ะ งานแต่งของทั้งคู่ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายโดยมีเอนโซเป็นตัวแทนส่งมอบความรักให้กับทั้งคู่ เอนโซเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้นเลยกับงานแต่งของเจ้านาย คงเพราะว่ามันยังไม่เข้าใจความรักของมนุษย์ด้วยกัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเอนโซก็ทำหน้าที่ของมันออกมาได้เป็นอย่างดี เมื่อถึงเวลาที่เดนนี่สวมแหวนให้อีฟและอีฟก็สวมแหวนให้เดนนี่ โดยมีเอนโซและแขกที่มาร่วมงานเป็นสักขีพยาน ก่อนที่คู่บ่าวสาวจะจุมพิตกันด้วยความรักที่มีให้กัน หลังจากแต่งงานได้ไม่นานนะคะอีฟก็ตั้งท้อง ทั้งเดนนี่และเอนโซต่างก็มีความสุขมากที่จะมีสมาชิกเป็นเจ้าตัวน้อยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน แต่เดนนี่ก็ยังต้องไปแข่งรถ ส่วนอีฟถึงแม้เธอจะท้องอยู่ แต่เธอก็เข้าใจเดนนี่ว่าการแข่งรถคือชีวิตของเขา เธอจึงคอยสนับสนุนเดนนี่ทุกอย่าง ถึงแม้บางทีเดนนี่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เธอและเอนโซเหมือนเมื่อก่อนก็ตาม แต่เธอและเอนโซก็เข้าใจเดนนี่เสมอมาค่ะ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอและเอนโซได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เธอคอยดูแลเอนโซแทนเดนนี่ ส่วนเอนโซก็คอยอยู่เป็นเพื่อนเวลาเธอเหงา วันหนึ่งมีการจัดรายการแข่งขันรถที่โด่งดังเกิดขึ้นในเมือง และในขณะนั้นนะคะอีฟก็ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีแล้ว เดนนี่เนี่ยจึงอยากจะปฏิเสธรายการแข่งขันนี้ ทว่าอีฟก็ไม่อยากให้สามีพลาดการแข่งขันครั้งสำคัญนี้ไป เธอจึงพยายามโน้มน้าวและให้กำลังใจสามี จนเขาตัดสินใจว่าจะลงแข่งขันค่ะ หลังจากที่เดนนี่เดินทางไปสนามแข่ง ซึ่งก็เป็นวันเดียวกับที่อีฟคลอดลูกพอดีนะคะ พ่อและแม่ของเธอจึงให้หมอมาทำคลอดที่บ้าน ระหว่างที่กำลังทำคลอด เอนโซก็ได้แต่มองด้วยความสงสัยว่า มนุษย์ทำเสียงแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ซึ่งมันก็คือเสียงของอีฟที่กำลังเบ่งลูกอยู่นั่นเองค่ะ สักพักการทำคลอดก็ผ่านไปได้ด้วยดี และอีฟเธอก็ได้ลูกสาวที่มีชื่อว่าโซอี เอนโซตื่นเต้นมากนะคะ กับการที่ได้เห็นสิ่งมีชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้น จากความรักของเดนนี่และอีฟ เช้าวันรุ่งขึ้น เดนนี่ก็รีบกลับมาที่บ้านเพื่อมาดูลูกสาวของตัวเอง พอได้เห็นหน้าลูกสาวครั้งแรกก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขามีความสุขมาก เอนโซช่วยพวกเขาเลี้ยงโซอี้จนเวลาผ่านไปถึง 8 ปี โซอี้ก็โตขึ้นเป็นเด็กสาวและนับถือเอนโซเป็นพี่ชายของเธอ เอนโซเนี่ยมีความสุขมากนะคะ เวลาที่ได้เล่นลูกบอลกับเดนนี่และโซอี้ พอถึงเวลาเข้านอนมันก็มักจะนอนเฝ้าโซอี้เสมอ ส่วนเดนนี่ตั้งแต่มีโซอี้เข้ามา ความใส่ใจที่มีต่อเอนโซก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย เพราะหลังจากเวลาที่เขาเลิกงาน เขาก็จะพาเอนโซไปวิ่งเล่นด้วยเสมอ จนอยู่มาวันหนึ่งค่ะเดนนี่ต้องไปแข่งรถที่ต่างเมืองทำให้อีฟต้องคอยดูแลโซอี้และเอนโซ พอนานวันเข้าเอนโซก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นลมหายใจของอีฟว่ามันมีกลิ่นที่เน่าเหม็น เนื่องจากว่าอีฟเนี่ยเริ่มป่วย แต่ไม่ได้รับการรักษาเพราะต้องดูแลโซอี้และเอนโซ ส่วนเดนนี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เพราะต้องออกไปแข่งรถบ่อยมาก จนไม่ค่อยมีเวลาดูแลครอบครัว วันหนึ่งอาการป่วยของอีฟก็เริ่มรุนแรงขึ้น เธอไม่มีแรงและอาเจียนออกมา เอนโซเนี่ยรู้สึกโกรธตัวเองมากที่ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้เลย และในขณะนั้นเองนะคะโซอี้ก็เข้ามาพอดีแล้วถามถึงอาการป่วยของอีฟ แต่เธอก็ไม่ได้ตอบคำถามของโซอี้และให้โซอี้ขึ้นไปเก็บของเพื่อที่จะย้ายไปอยู่กับคุณตาคุณยายสักพัก เพราะถ้าหากอยู่ที่นี่ต่อไปเกิดเธอเป็นอะไรขึ้นมาก็จะไม่มีใครดูแลลูกสาวของเธอ อีฟเนี่ยจึงรีบพาโซอี้ขับรถออกไป จนเธอลืมไปเลยว่ายังมีเอนโซที่อยู่ในบ้าน เอนโซพยายามเห่าเรียกอีฟ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจเอนโซเลย และอีกหลายวันกว่าเดนนี่จะกลับมา เอนโซจึงพยายามบอกกับตัวเองว่าอย่ากลัว เพราะตอนนี้มันอยู่กับความมืด ความโดดเดี่ยว และความหิวโหย ในขณะที่หมาผู้ซื่อสัตย์กำลังนอนรอใครสักคนกลับมาอย่างมีความหวังอยู่นั้น มันก็ได้ยินเสียงบางอย่างบนชั้นสองพอรีบวิ่งขึ้นไปดูบนห้องของโซอี้ มันก็พบกับตุ๊กตาม้าลาย หนึ่งในของเล่นของโซอี้ที่ลุกขึ้นมาเต้นท่าทางน่าเกลียด เอนโซจึงทำลายตุ๊กตาของโซอี้ทิ้งทั้งหมด หมาผู้ซื่อสัตย์ทำได้แค่ขู่มันและเดินลงมานอนที่เดิม ก่อนที่มันจะพูดกับตัวเองว่า สิ่งที่มันเห็นเป็นเพียงภาพหลอนเพราะความหิวที่เกินขีดจำกัดเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเอนโซก็รู้ดีอยู่แก่ใจนะคะว่ามันคือความจริงพอเช้าวันรุ่งขึ้น เอนโซจึงได้หาเศษขนม เศษอาหารเม็ด ที่โซอี้เคยทำตกไว้ที่พื้นกินประทังชีวิต เอนโซเลยตัดพ้อกับตัวเองว่าทำไมมันไม่มีมือเหมือนมนุษย์ แต่จะว่าไปตอนนี้มันก็มีมือนี่ แต่ถึงมีมันก็ไม่สามารถหาอาหารกินเองได้ เพราะมันเป็นเพียงแค่สุนัขเท่านั้น เอนโซเลยต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวและหิวโหยเพื่อรอว่าใครสักคนจะกลับมาพอเช้าวันรุ่งขึ้น เดนนี่ที่กลับมาถึงบ้านก็ไม่เจอใครสักคนนอกจากฉี่ของเจ้าเอนโซที่พรมหน้าประตูชายหนุ่มแปลกใจมากนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นลูกกับเมียของเขาหายไปไหน เลยรีบต่อสายไปหาแม่ของอีฟ จนได้รู้ว่าอีฟพาโซอี้ไปอยู่กับคุณตาคุณยาย ในระหว่างที่เดนนี่คุยโทรศัพท์เขาก็เอาอาหารและน้ำให้เอนโซไปด้วย เช้าวันถัดมาเดนนี่ก็ไปรับลูกสาวและภรรยากลับบ้าน พออีฟกลับมาถึงเธอก็รีบขอโทษเอนโซทันทีที่ปล่อยมันทิ้งไว้เพียงลำพัง ส่วนโซอี้ก็รีบขึ้นไปบนห้องนอนของเธอเพราะคิดถึงตุ๊กตาสักพักเสียงกรี๊ดด้วยความตกใจก็ได้ดังขึ้น เดนนี่และอีฟจึงรีบพากันวิ่งขึ้นไปดู ก่อนที่จะพบว่าตุ๊กตาของโซอี้โดนทำลายทิ้งทุกตัว โซอี้เนี่ยร้องไห้เสียใจหนักมาก เดนนี่จึงรีบไปลากเอนโซมาด้วยความโกรธ เพราะเชื่อว่าเป็นฝีมือของมัน เขาเลยด่าเอนโซไปว่าหมาเลว อีฟเนี่ยจึงรีบห้ามนะคะ เพราะดูเหมือนว่าเดนนี่จะใช้อารมณ์มากเกินไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไป เดนนี่ก็ได้เข้ามาขอโทษพร้อมกับปลอบใจเอนโซ แล้วพวกเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเหมือนที่ผ่านมาค่ะ วันหนึ่ง อีฟพาเอนโซออกมาเดินเล่นตอนเช้า ทว่าอาการป่วยของเธอกลับแย่ลง ซึ่งเอนโซเนี่ยก็สามารถสัมผัสได้อีกเช่นเคยนะคะ มันเลยหันไปมองอีฟที่ยืนพิงต้นไม้ พยายามพยุงตัวเองเอาไว้ เธอบอกกับเอนโซว่าเธอโอเค ก่อนที่จะออกวิ่งนำหน้าเอนโซไป ทว่าสักพักนะคะ เธอก็ล้มลงและหมดสติ เอนโซรีบส่งเสียงเห่าให้คนมาช่วย หลังจากที่มีคนพาอีฟไปส่งโรงพยาบาลแล้ว เดนนี่ก็มารับเอนโซพร้อมกับบอกมันว่าอีฟจะไม่เป็นอะไร เพราะเดนนี่รู้ดีว่าเอนโซก็เป็นห่วงอีฟไม่ต่างจากเขาค่ะ หลังจากกลับมาถึงบ้านนะคะ เดนนี่ก็ทำหน้าที่แทนอีฟทุกอย่าง ชายหนุ่มมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ทั้งทำงานและดูแลครอบครัว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไปเยี่ยมอีฟตลอด จนเอนโซเนี่ยสามารถรับรู้ได้จากสีหน้าและแววตาของเดนนี่ว่าอาการของอีฟแย่ลง หลังจากนั้นไม่นานนะคะ หมอก็ยอมให้อีฟกลับมารักษาตัวที่บ้าน สภาพแรกที่เอนโซเห็นอีฟมันแทบจำเธอไม่ได้ เพราะว่าเธอไม่มีผม และโทรมตามแบบของคนป่วย ไม่เหมือนครั้งแรกที่มันเจอเธอ เอนโซเนี่ยหดหู่มากที่เห็นเธออยู่ในสภาพแบบนี้ เมื่ออีฟล้มป่วยหนัก เดนนี่ก็ไม่สามารถดูแลเธอได้ดีพอ เพราะต้องแบกรับภาระทุกอย่างไว้ อีฟจึงกลับมาอยู่กับพ่อแม่ที่บ้าน จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ พ่อแม่ของเธอก็ได้บอกกับเดนนี่ว่าอีฟจะอยู่ได้อีกไม่นาน เลยอยากให้เดนนี่ทำใจยอมรับไว้ ในกลางดึกคืนหนึ่งนะคะ เอนโซที่นอนเฝ้าอีฟก็รู้สึกได้ว่าลมหายใจของอีฟค่อยๆหมดลงไป จนสุดท้ายอีฟก็ได้จากไปอย่างสงบ ทุกคนต่างก็โศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของเธอ โดยเฉพาะเดนนี่ ในวันที่ทำพิธีฝังศพของอีฟ พ่อแม่ของเธอก็บอกกับเดนนี่ว่า พวกเขาต้องการให้โซอี้อยู่ในความดูแลของครอบครัว เนื่องจากที่ผ่านมานะคะ เดนนี่แสดงให้พวกเขาเห็นแล้วว่าไม่สามารถดูแลครอบครัวได้ดีพอ ทว่าเดนนี่เนี่ยก็ไม่ยอมนะคะ เพราะเขาเพิ่งสูญเสียภรรยาสุดที่รักไป ยังต้องมายกลูกสาวเพียงคนเดียวให้คนอื่นดูแลอีก แต่ทางครอบครัวของอีฟก็ไม่ยอมเช่นกันค่ะ ก่อนจะยื่นใบฟ้องว่าเดนนี่ไม่สามารถดูแลโซอี้ได้ เป็นเหตุให้พ่อตากับลูกเขยปล่อยหมัดใส่กันด้วยความโมโห พอพ่อของอีฟเกิดเสียหลักแล้วล้มลงไปชนขอบระเบียง โซอี้ก็เข้ามาพอดี เดนนี่เนี่ยจึงบอกลูกสาวให้รีบไปเก็บของเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ เดนนี่ก็ไปทำงานร้านซ่อมรถตามปกติ ทว่าอยู่ๆก็มีตำรวจมาจับกุมตัวเขาไป เพื่อนของเดนนี่เนี่ยจึงพาเอนโซกลับมารอที่บ้าน พอเดนนี่กลับมาเขาก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับคดีให้เพื่อนฟังว่า เขาถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายพ่อตา แต่ถ้าเขายอมยกกรรมสิทธิ์ในการดูแลโซอี้ให้กับครอบครัวของอีฟ พวกเขาก็จะยกฟ้องคดีทำร้ายร่างกายทันทีค่ะ และในระหว่างนี้เดนนี่ก็โดนกักบริเวณเป็นเวลา 90 วัน เนื่องจากมีคดีติดตัว ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่เดนนี่พาเอนโซออกมาเดินเล่นตามปกติ ทว่าเอนโซกลับถูกรถชน เดนนี่จึงรีบส่งตัวมันไปยังโรงพยาบาลทันที และก็ยังถือว่าโชคดีนะคะที่เอนโซยังไม่ตายและยังใช้ชีวิตร่วมกับเดนนี่ได้ จนอยู่มาวันหนึ่งค่ะเดนนี่ได้ไปทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนขับรถ ก็มีแมวมองจากเฟอร์รารี่มาหา และได้ทดสอบฝีมือการขับรถแข่งของเดนนี่ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นที่พึงพอใจของแขกเอามากๆเลยนะคะ จนเขาอยากได้เดนนี่มาทำงานด้วยทว่าเดนนี่ก็ได้ปฏิเสธ เนื่องจากมีคดีทำให้ไม่สามารถออกไปทำงานนอกเมืองได้ แต่แมวมองคนนั้นก็เข้าใจดีก่อนจะให้เบอร์ติดต่อไว้ เพื่อรอวันที่เดนนี่พร้อมที่จะทำงานกับเขา ตกเย็นวันนั้นค่ะทนายก็ได้เอาเอกสารกรรมสิทธิ์มาให้เดนนี่เซ็น ชายหนุ่มคิดหนักมากเพราะไม่อยากยกลูกสาวให้ใคร เอนโซหมาผู้ซื่อสัตย์ก็ได้แต่มองทุกการกระทำของเจ้านาย มันรับรู้ทุกอย่างว่าเจ้านายรู้สึกอย่างไร แต่ทนายนะคะก็ได้พูดโน้มน้าวจนแดนนี่ยอมเซ็นยกกรรมสิทธิ์ให้ครอบครัวของอีฟ ทว่าอยู่ๆเอนโซก็รีบแย่งเอกสารใบนั้นแล้ววิ่งเข้าไปในสวน ก่อนที่จะกัดเอกสารจนเละไม่มีชิ้นดี เมื่อเดนนี่เห็นการกระทำของเอนโซ มันก็ทำให้เขาตัดสินใจบอกกับทนายโดยไม่ลังเลเลยค่ะว่า เขาจะไม่ยอมยกลูกสาวให้ใครเด็ดขาด และพร้อมที่จะขึ้นต่อสู้คดีกับพ่อตาอีกด้วยณวันขึ้นศาลเอนโซไม่สามารถไปกับเดนนี่ได้ มันจึงรอเดนนี่อยู่ที่บ้านกับเพื่อนของเขาด้วยความกังวล ส่วนทางด้านของเดนนี่ก็ดูเหมือนจะสู้คดีไม่สำเร็จ เพราะพยานเป็นแม่ของอีฟ ซึ่งเธอก็ได้ให้การเข้าข้างสามีตัวเองเป็นส่วนมาก ศาลเนี่ยจึงตัดสินให้เดนนี่เป็นคนผิด ทว่าในตอนนั้นเองนะคะ แม่ของอีฟก็ได้กลับคำให้การ ให้เป็นไปตามความจริง และยอมรับว่าสามีสั่งให้เธอให้การเข้าข้างตัวเอง เมื่อเป็นเช่นนั้นศาลจึงตัดสินให้เดนนี่พ้นความผิดพร้อมกับได้รับกรรมสิทธิ์ในการดูแลลูกและไม่มีคดีติดตัว และแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้รับสายจากแมวมองเฟอร์รารี่คนนั้น และก็ได้ตกลงที่จะไปทำงานด้วย เนื่องจากตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้ว ในขณะที่เดนนี่กำลังมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับนะคะ เอนโซกลับดูแย่ลงด้วยอายุขัยของมัน เขาจึงพาเอนโซไปขับรถเล่นทำเหมือนกับมันเป็นนักแข่งคนหนึ่ง เอนโซรู้สึกดีมากนะคะ เนื่องจากในช่วงบั้นปลายของชีวิต ได้ทำในสิ่งที่ชอบพร้อมกับคนที่เป็นเพื่อนมาทั้งชีวิต เจ้าหมาผู้ซื่อสัตย์ได้หวนคิดถึงรอยยิ้มและเหตุการณ์ต่างๆ ตั้งแต่วันแรกที่มันได้เจอกับเดนนี่ เอนโซคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเดนนี่ และเดนนี่ก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดของเอนโซ หลังจากนั้น 8 ปีต่อมา เดนนี่ก็ได้เป็นนักแข่งระดับโลกอย่างที่เขาใฝ่ฝันเอาไว้ ส่วนโซอี้ก็โตเป็นสาวแล้วนะคะ เธอขับรถมาหาพ่อพร้อมกับแขกพิเศษ ซึ่งก็คือแฟนคลับตัวยงของเดนนี่ที่มาพร้อมกับลูกชายตัวเล็ก ที่ชื่นชอบฝีมือการแข่งรถของเดนนี่มาก แถมยังรักการแข่งรถเป็นชีวิตจิตใจเหมือนเดนนี่อีกด้วย เมื่อเดนนี่ได้เห็นและได้ฟังมันก็ทำให้เขาคิดถึงเอนโซเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา และไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือโชคชะตานะคะ ที่เด็กคนนั้นก็มีชื่อว่าเอนโซเหมือนกัน เดนนี่จึงให้ทั้งลายเซ็นและเบอร์ติดต่อ พร้อมกับบอกพ่อของเอนโซว่า เมื่อเอนโซโตพอที่จะขับรถแล้วให้ติดต่อมา เขาพร้อมที่จะสอนเอนโซสอนทุกอย่างที่เขามี เพราะลึกๆแล้วนะคะ เดนนี่ก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้ก็คือเอนโซเพื่อนเก่าของเขานั่นเองค่ะ และเรื่องราวของ The Art of Racing in the Rain อุ่นไอหัวใจตูบก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ